ทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับ
มั่นใจตรงที่ว่า มันทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจริงแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าทะมัดทะแมงขึ้นจะทำอะไรก็ฉะฉานอะไรอย่างหนึ่งเวลาดูหนังสือรู้สึกว่าความจำจะดีขึ้นด้วย
อ่าค่ะ
อาการที่เวียนหัว ปวดหัวมันก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
อาการที่เหนื่อยง่ายอะไรก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋อพี่ดาวทาน
ตอนนี้ก็เลยทานสั่งมาทานต่อเนื่องมาได้สี่เดือนกว่าแล้ว
ผมเจ็บมาเยอะ สมจิตจงจอหอ เค โอ ดีท็อกเลือด
สวัสดีครับผมสมจิตจงจอหอนะครับเป็นอดีตนักมวยนะครับเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ประเทศจีนนะครับหรือว่ากรุงปักกิ่งปี สองพันแปด นะครับและตอนนี้ก็หลักๆก็คือรับราชการนะครับเป็นพันโทด็อกเตอร์สมจิตจงจอหอครับอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับและตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือถ่ายละครด้วยนะฮะเป็นพิธีกรด้วยเป็น commentator ไปหลายๆรายการทางช่องทีวีนะครับและสำคัญตอนนี้ที่หนักที่สุดก็คือการถ่ายละครนี่แหละครับเพราะว่าปีหกสิบห้าต่อเนื่องปีหกหกรับละครไว้ห้าเรื่องนะครับตอนนี้ก็จบไปเรื่องหนึ่งเหลืออยู่สี่เรื่อง สี่เรื่องนี้ต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลากินน้ำก็น้อยก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอน นอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันมันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ มันรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็เออไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่า สาเหตุคือหนึ่งดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าเขาบอกว่าเลือดสำคัญมากครับท่านผู้ชมเลือดเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราเมื่อเลือดเราหนืดปุ๊บเนี่ยสารอาหารต่างๆนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายเราน้อยก็อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจนะครับบางคนพออยู่นานๆก็อาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคต่างๆที่นิยมเจ็ดแปดโรคก็ตามมาผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไป search อินเทอร์เน็ตครับเพราะว่าทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าความรู้อยู่ในโทรศัพท์เรานี่แหละครับ ไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ เค โอ นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะนั้นก็เลยมั่นใจก็ลองทานดูครับทานวันละหนึ่งเม็ดครับตอนเช้าใครสะดวกตอนไหนก็ทานตอนนั้นแต่ผมสะดวกตอนเช้าเพราะว่าทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บอาหารตอนเช้าที่สำคัญมากมันจะไปเลี้ยงสมองเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไปหนึ่งเม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหม แล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่อพี่อะไร แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อพี่ชื่อแสงดาวค่ะตอนนี้อืมเรื่องอายุเหรอตอนนี้ห้าสิบห้าค่ะ
ค่ะ <laughs> ห้าสิบห้าแล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้ ภายนอกนี้ยังดูสาวอยู่เลยนะคะ <laughs> ยังดูสาวอยู่เลย แต่ว่าเห็นพี่ดาวเล่าให้ฟังเนาะ ก่อนหน้านี้พี่ดาวเองก็ไม่ได้สุขภาพหรือว่าหน้าตาสดชื่นขนาดนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อาการเป็นยังไงคะพี่ดาว
พี่มีอาการปวดหัวเวียนหัว
อืม
หูอื้อแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะพี่
แน่นหน้าอกแล้วก็เวลาเราเดินไปนิดนึงมันก็ หูจะอื้อหูอื้อแล้วก็
อืม ค่ะ
มันเวียนหัวด้วยอ่ะมันแล้วก็แล้วก็เหนื่อยค่ะเหนื่อยง่าย
อ๋อเวียนหัว ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นอย่างเงี้ยมานานไหมคะพี่ดาว
เป็นมานานแล้วค่ะ
เป็นมานานแล้วนะคะ
ค่ะ
พี่ดาวถามนิดนึง แล้วเวลาตอนที่เรามี มีเอ่ออาการเหล่านี้ค่ะพี่ดาว ความรู้สึกมันอย่างที่บอกใช่ไหมพี่ มันมันเวียนหัวมันแบบขนาดไหนยังไงคะพี่
มันมันเวียนหัวมากเลยค่ะมันบางครั้งมันเหมือนจะวูบอะค่ะ
เหมือนจะวูบเลยอ๋อ
ค่ะ มันเหมือนจะวูบเลยแล้ว
ค่ะพี่
แล้วก็เวลาเราคุยคุยกับคุยกับเพื่อนบ้านหรือคุยกับใครอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุยสี่คำห้าคำหูมันก็จะเริ่มอื้อ
อ่า
ถ้าเรายังฝืนคุยต่อไปมันก็ทีนี้มันอื้อหนักมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม มาเจอตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้อย่างไรคะ
ก็ อยู่บ้านก็เลี้ยงหลานไปก็ดู เฟซบุ๊ก ดูอะไรไปทีนี้ก็เห็น
อ่าค่ะ
เขาโฆษณามันเด้งขึ้นมาค่ะ
ค่ะ พี่ดาว
ค่ะ
อ๋อ แล้วอะไรที่ทำให้พี่ดาวตัดสินใจที่จะลองทานตัวนี้คะ
ก
ผลิตภัณฑ์
็
เค โอ
ก็อยากลองอะค่ะอยากลองอยากหายอะค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะพี่ดาว
ก็ดูอยู่หลายรอบค่ะกว่าจะตัดสินใจอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็พี่ดาวก็ไม่ได้ว่าจะอะไรก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าเราก็ต้องดูข้อมูลให้เรามั่นใจเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราทานเข้าไปนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เห็นด้วยเลยว่าหลายๆท่านควรศึกษาข้อมูลมาก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะ ทำการบ้านมาก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วพี่ดาวบอกความประทับใจนิดนึงค่ะว่าหลังจากที่ทานตัวนี้ทานมานานแล้วหรือยัง แล้วพี่ดาวประทับใจอย่างไรคะ
อ่าตัวนี้เหรอคะทานมาได้สี่เดือนกว่าแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทานเดือนแรกมันก็ก็เริ่มรู้สึกว่าหูที่มันอื้ออะ
อืม ค่ะ
มันเริ่มดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่หายนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
หูอื้อดีขึ้นอ่าค่ะ
ดีขึ้นค่ะแล้วก็เลยสั่งมาทานอีกกล่องนึงพอกล่องที่สองก็ทีนี้อาการที่เวียนหัวปวดหัวมันก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะเริ่มดีขึ้นอาการที่เหนื่อยง่ายอะไรก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อพี่ดาวทาน
ตอนนี้ก็เลยทานสั่งมาทานต่อเนื่องมาได้สี่เดือนกว่าแล้ว
ค่ะอยากให้พี่ดาวฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังนิดนึงค่ะ
เอ่ออยากฝากเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครมีอาการเหมือนที่เราเป็นอยู่
อืม
หรือมีอาการใกล้เคียงคล้ายกันนะคะ
ค่ะ
อยากให้เปิดใจลองตัวนี้ดูค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้สุดยอดมากเลยค่ะดาวประทับใจมากเลยค่ะ
นมัสการค่ะหลวงพี่คะ
สาธุเจริญพร
ค่ะทุกท่านคะตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่วัดโนนมะกอกนะคะอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับหลวงพี่น้ำนะคะซึ่งท่านท่านเคยติดต่อทางสื่อออนไลน์ของเรามานะคะเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาสุขภาพค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาติดตามผลด้วยนะคะหลังจากที่ท่านติดตามติดต่อเรามานะคะแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปไปฉันนะคะผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะก็อยากให้หลวงพี่เล่าอาการให้ฟังอีกครั้งหนึ่งที่หลวงพี่ปรึกษาอาการเกตมาค่ะ
โอ
นะคะ
้ก็คือในส่วนร่างกายของอาตมาบอกตรงๆมันเป็นหลายโรค
ค่ะ
ก็หนึ่งเลยก็คืออาจจะเกี่ยวกับโรคไตด้วย
อ่าค่ะ
โรคไตอาจจะทำงานหนักด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ปัญหาหลักๆก็คือมันจะวิงเวียนหัวบ่อยวิงเวียนมากบางทีเรานั่งๆอยู่ลุกขึ้นก็วิงเวียน
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็หลังๆมานี่คือจะประกอบกิจของสงฆ์เนี่ยลำบาก
อ่าค่ะ
ลำบากเลยไม่ว่าจะเป็นกวาดลานวัด
ค่ะ
หรือว่าญาติโยมมาในวันพระอะไรก็ตามแต่จะให้ศีลให้พรหรือว่าจะทำอะไรก็ตามแต่รู้สึกมันจะเหนื่อยง่าย
อืมเหนื่อยมากเหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่ายแล้วบางครั้งเรามานั่งวิงเวียนศีรษะอยู่เงี้ยบางทีนึกอะไรไม่ออกเหมือนกันนะบางครั้งยถาผิดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจละเอาละตัวนี้แหละน่าจะใช่แล้วล่ะ
ค่ะ
ก็เลยลองฉันดูก็ฉันตามที่คุณโยมแนะนำมาตามนั้นเลยคุณโยมว่ายังไงก็ฉันตามนั้น
อืม ค่ะ ค่ะหลวงพี่ ค่ะ
สักพักหนึ่งอ่ะเออรู้สึกว่าร่างกายเรามันดีขึ้นสดชื่นขึ้น
ค่ะ
เมื่อก่อนหน้าดำคล้ำเครียดนะ
ค่ะหลวงพี่มีโรคประจำตัวเป็นอะไรบ้างคะ
โอ้โหหลายอย่างเลยก็เกี่ยวกับพวกเบาหวานความดันพวกนี้มาหมดเลย
นะเป็นโรคชุดเลยนะคะ
นี่แหละ ซึ่งมันเหมือนกับว่าเลือดเราเนี่ยมันไปมันไหลเวียนไม่ดีหรือเปล่าที่เขาบอกกันใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราวิงเวียนศีรษะบ่อย
อ่าก็หลวงพี่เห็นจากที่โฆษณาใช่ไหมคะแล้วอาการมันตรงกับในนั้นหมดเลยไม่ว่าจะเวียนหัว เอ่อมีอาการวูบด้วยใช่ไหมคะที่หลวงพี่เล่าให้ฟังใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อืมค่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละพอฉันไปสักพักหนึ่งก็เกือบเกือบเดือนหรือยังไงนี่แหละ
ค่ะ
ญาติโยมเห็นก็มาทัก อ้าวอาจารย์ทำไมเดี๋ยวนี้ผิวพรรณดีขึ้นทำไมหน้าตาสดชื่นขึ้น
ค่ะ
ทั้งๆที่เราเองก็นอนดึกเหมือนกันเพราะบางครั้งต้องดูหนังสือแต่หน้าตาเรามันสดชื่นขึ้น
ค่ะ อืมตัวหลวงตัว
สุขภาพดีขึ้น
ค่ะตัวหลวงพี่เองก็สัมผัส ด้วยตัวเองได้
คือเรารู้เลยตรงนี้เรารู้เลยเพราะว่าที่เราก่อนที่จะฉันตัวนี้เนี่ย
ค่ะ หลังจากทาน เคโอ ไปแล้ว ค่ะ
อาการเราเป็นยังไงเรารู้แต่พอหลังจากฉันไปได้ประมาณสักเกือบเกือบเดือนแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะก็จำไม่ได้ว่ากี่วันแน่แต่น่าจะเกือบเดือน
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะร่างกายเรามันเหมือนแข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้น
ค่ะหลวงพี่มั่นใจไหมคะตัวนี้
เออถ้าพูดถึงตอนนี้นะอันนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มั่นใจมากๆมั่นใจตรงที่ว่า
ค่ะ
มันทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจริงแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าทะมัดทะแมงขึ้นจะทำอะไรก็ฉะฉานอะไรอย่างหนึ่งเวลาดูหนังสือรู้สึกว่าความจำจะดีขึ้นด้วย
อืม อ่าค่ะ
หลังจากที่ฉันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เออความจำเรามันจะดีขึ้น
ตอนนี้ อ่าตอนนี้หลวงพี่ฉัน
ประมาณนี้
ได้ ไปกี่เดือนแล้วคะทานไปกี่กล่องยังไงคะ
เอ่อ ตอนนี้ก็ยังหมดไปแค่กล่องแรก หมดไปแค่กล่องแรก
ค่ะ
นะแต่เห็นว่ากล่องแรกเนี่ยโอ้โห มันทำให้เราดีขึ้นเยอะขนาดนี้เลยก็เลยเกิดความมั่นใจ
ค่ะ
ก็เลยติดต่อไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อที่ต้องการอยากจะเอามาฉันคือต่อเนื่องไม่อยากให้มันขาดตอน
หลวงพี่มีสั่งเพิ่ม ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยขอติดต่อโยมเกียรติมา
ค่ะ
จัดชุดสามเดือนให้สักหน่อยว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อยากอยากฉันต่อเนื่องอย่างนี้
ค่ะ
แล้วมั่นใจว่าอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยร่างกายเราน่าจะดีกว่านี้เยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
หนูบอกตรงๆว่าไม่อยากไปโรงพยาบาลไม่อยากไปหาหมอหาหมอ
ค่ะโอ้
เนี่ย ฉันตัวนี้ดีกว่า
ค่ะ
ปลอดภัยด้วย
<laughs> ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะหลวงพี่มากๆเลยนะคะ
อืม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ อาหารเสริมดีท็อกบำรุงเลือด ที่คัดสรรสารสกัดที่มีสรรพคุณในการดูแลระบบเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มต้นดูแลร่างกายง่ายๆทุกวันด้วย เค โอ วันละหนึ่งแคปซูล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ เค โอ ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายของคุณสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ